การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุปราณี วังสอน นักศึกษาปริญญาตรีปีที่1/1 เลขที่ 15 ค่ะ แนวทางเพื่อการปฏิบัติ ปรับบุคลิกให้มีเสน่ห์ เช่น การใช้ภาษากาย การแต่งตัว การเลือกใช้น้ำเสียง คำพูด การแสดงออก การควบคุมพฤติกรรมและทัศนคติของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงคำพูด หรือปฏิกิริยาท่าทาง การปรับความคิด ปรับอารมณ์ ความรู้สึก มนุษยสัมพันธ์ที่ดี เสริมสร้างชีวิตการทำงานให้มีความสุข ลดอคติ และการจับผิด เพื่อลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับผู้อื่น ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักหาช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม ถูกกาลเทศะ เพื่อการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ลักษณะของผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี การยิ้มแย้มแจ่มใส รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักใส่ใจผู้อื่น มีเหตุผล รู้จักใช้น้ำเสียงกิริยาที่เหมาะสม สุจริตคิดแต่เรื่องดี รู้จักให้อภัยค่ะ ส่งเสริมให้ทุกคนมีบุคลิกภาพที่ดี ดิฉันขอขอบคุณค่ะ